ก็มารีวิวไฟครับ ไฟดวงนี้นะฮะ OLG Ultra สี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ก็มาให้เห็นเลยนะครับว่ามันสว่างขนาดไหน เพราะคนหลายคนถามกันมามากนะครับ ตัวนี้ราคาสูงจะคุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องให้ดูจากภาพนะครับ อันนี้คือไฟหน้ารถเดิมๆของ Ford Ranger นะครับ อ่า ช่วยเปิดไฟสูงนะครับ นี่คือไฟสูงนะครับ สว่างขึ้นมานิดนึง ไฟต่ำครับ โอเคนะ จะเห็นว่ามันต่างกันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ลองดูนะ นี่คือมืดมากนะ เอาจริงๆ มืดจริงๆนะ ให้ดูว่าไฟ OLG ดวงเนี้ย สว่างขนาดไหนนะครับ เอาครับ เปิดครับ โอ้โห นะครับ นี่ขนาดเราติดให้มันเงยหน้าสูงขึ้นนะครับ ดูเลนส์ไฟนะฮะ นี่คือ OLG Ultra นะครับ สี่สิบเจ็ด นิ้ว ที่มีเลนส์สีเหลืองด้านข้างเอาไว้ตัดแสงตัดฝนได้นะครับ ก็จะสว่างประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ คือแทบจะเป็นทุกอย่างได้เลยนะครับ ในตอนกลางคืนทั้งกว้างและที่สำคัญไม่สะท้อนลงกระจกแบบตัวนี้ฮะ จะไม่สะท้อนลงกระจกเลยครับ เพราะว่าไฟโดนออกแบบให้รีดมานะฮะ ดูนะ นี่ฮะ ลงมานิดนึงก็ไม่ไม่โดนแสงแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ไฟโดนออกแบบให้รีดให้เข้ม แล้วก็ไม่ฟุ้งกระจายที่สำคัญกำลังวัตต์ไม่สูงมาก แต่ให้พลังงานแสงที่สว่างมากนะครับ เดี๋ยวเราขับรถกันไปดูเลยนะฮะ ว่าถ้าเดินทางเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ไปฮะ นี่คือไฟดวงเดียว ปิดไฟหน้าไปเลยครับ นี่ครับไฟหน้าแทบไม่มีผลนะครับ ไปครับ โอ้โห นี่คือเราพามาชมบรรยากาศกลางคืนกันนะครับทำให้ทุกอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ เราลองเปิดไฟหน้าครับ แล้วก็ปิดไฟ OLG ครับ นี่ฮะ ก็ feeling ก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับ จาก feeling ที่อุ่นใจ สบายใจเมื่อเมื่อกี้นะครับ ก็ ก็ก็หวิวๆเลยนะครับ กลายเป็นว่า feeling หวิวๆเนี่ยยิ่งดูในรถนี่คือ ประมาณนี้ฮะ เอาเอาผ่านในรถครับ เปิด OLG ครับ โอเคแบบนี้ฮะ ปิดก่อนนะ มีรถสวนนะครับ ก็ค่อนข้างจะชัดนะครับ เปิดครับ นี่ฮะ ไม่หวิวอีกต่อไปนะครับ รู้สึกดีขึ้นมาทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางอื่นกันอีกนะฮะ นี่คือหวิวมากๆฮะเราเข้าในสวนยางพารานะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะเปิด OLG ครับ นี่คือโอ้โหคนละ คนละ จากจาก feeling วิวนะครับ จะดูนอกรถนะครับ โคตรอุ่นใจครับ โคตรอุ่นใจจริงๆโอ้โหวิวอีกแล้วครับวิวอีกแล้วโอ้โห นี่นะครับถึงเป็น ไฟที่ราคาแพงเพราะเหตุนี้นะฮะให้ดูคลิปกันแบบนี้ นะครับ